Ling.
Och sen är hönan.
Mamma, vad är det?
Det är en flicka.
Mamma, vad heter det?
Det är Isabelle.
Nej.
Isabelle.
Nej.
Ja. Och vad är det här då?
สอนการบ้าน
Det.
Hunden. Vad säger hunden?
โอ้ย
Voff, voff.
Voff, voff,
เอาหมา ร้องอย่างนั้นเหรอ
säger hunden. Och vad är det här?
Mu.
Kossan, kossa,
คุซัน
ko. Kossan, vad säger kossan?
มูเบ
Mu. Ja.
คูซันงัวนม
Kossan mu.
วัวนมเลี้ยงลูกด้วยนมวัวนมคูซัน
Ja. Mm. Och nu var det slut.
Jag kan alla titta min tomte.
Ja, där är tomten.
tomten
Oj.
อ่านหนังสือให้หลานฟัง
Ja.
<laughs> ข่อยเป็นไก่พี่น้อง
Men han kommer ju bara på julen.
Julafton.
บ่ได้นั่ง
Ja, på julafton, ja.
สิ่งสถิตสแต็กไว้กับยาซ้ำ
Mm.
ปกติสิสิ่งสถิตกันโต๊ะใครโต๊ะมันกับเป็นยาสองคน
Mm.
วันนี้นางป่วย
Mm.
วันนี้ปอบป่วย <laughs> ปอบสวีเดนป่วย <laughs> เป็นอีสุกอีใสมัน
Mm.
ตุ่มมันออกหมดแล้วมันก็คล้ายๆแบบว่าเมียน้ำนะพี่น้องผู้เฒ่าเป็นเนาะมันก็เลยบ่คือเด็กน้อยอาทิตย์หนึ่งพอดีนี่ข่อย2 อาทิตย์พุ่นละจังสิหาย ปุด
Nu kommer nu farfar och
มันบ่มีอารมณ์ร่วม
pappa snart hem
เฮ็ด กับข้าว เฮ็ดอีหยังให้พวกเจ้าเบิ่งพวก
om de får skjuts
เจ้า
och de kommer ut därifrån.
ก็ บ่ใครเห็นคลิปกับข้าวคลิปกินแล้วตอนนี้เนาะถือซะว่าให้ข่อยพักผ่อนไปด้วยโต
Oj, tomten blir ju nästan rädd.
บ่มีอารมณ์ร่วมคือว่าล่ะการกินการเฮ็ด กับข้าวมันบ่มีสมองคิดตอนนี้ค่ะไปเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่ง
Vad säger tomten? Oh, finns det några snälla barn? Säger tomten så.
Vet du hon? Vet du hon?
Mm.
พ่อกับแอนเดียดไปเบิ่งเกม
Vet du
กัน
hon? Och tomte!
พ่อเราเป็นสปอนเซอร์
Mm.
Tomte,
ของเล็กสันทีมเล็กสัน
tomte, tomte.
Mm.
จ่ายปีหนึ่งก็หลายแสนหลายแสนคนพ่อปู่เคย
Mm.
นี่แหละค่ะชีวิต
Chili vipp.
เนี่ยมัม ชีวิต <laughs> ไม่ยากอะไร
Mm. Mm.
นั่นนะวีซ่าเหรอวีซ่าดม
Mm.
วีซ่าป้าป้านานาให้ป้าป้านานาดูเหรอวีซ่าดูเหรอโชว์
Kände sig riktigt bra på träningarna, så jag sa den vecka
Det syns.
innan jag kom tillbaka så
<laughs> ยาข่อยก็ได้
jäkligt kul med en match nu, för det kändes så
ไปและจ้าไทยเห็นอยู่สิล่ะ
Och jag tycker
<laughs> บายบาย มามา Hejdå mamma.
Hej då!
Hejdå.
Hej då!